จริงๆมันเป็นโอกาสดีเนาะ
อืม
นะครับผมในการเป็นแฟนมีตที่เป็นการรวมตัวกัน แล้วก็เราไม่เคยทำโชว์กันขนาดนี้มาก่อน
ใช่
นะครับผมในการที่
ใช่ใช่
จริง
รวมตัว TheSign ทุกๆคนมารวมกัน
ใช่
ซึ่งวันนี้ครับเราจะได้แบบโชว์เต็มๆให้พูดแต่ละคู่ดีกว่าความพิเศษของเขานะครับผมอ่ะคู่คู่คุณก่อนวิลลี่เบฟยังไงครับ
โอ้ถ้าถ้าคู่ของพวกเราวันนี้ทุกคนแบบว่าจะอยู่ในความแบบอยู่อยู่ในภวังค์
ๆ เออ
อยู่ในภวังค์แล้วทุกคนจะต้องไม่ได้ออกไปไหนแน่
อ่า
ทุกคนจะโดนมนต์สะกดครับ
ครับ อ่า
มนต์สะกดคือละสายตาไม่ได้บอกเลย
ใช่
อันนี้โชว์คู่นะ
โชว์คู่มีโชว์
อ่า
โชว์
เดี่ยว
มีโชว์เดี่ยวด้วย
เดียวโชว์เดียวของคุณวิลลี่เป็นไงฮะ
โชว์เดี่ยวนะ โอ้โหร้อนแรงไม่มีอะไร
อ่
อุ้ย
ร้อนแรงไปมากกว่านี้แล้วผมบอก
า
ตายตาย
เลย
ครับเพราะเมื่อวานแอร์ไม่เปิดไม่ใช่
เลย ใช่ ไม่ใช่
เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยว
ไม่ใช่ร้อนแรง
โชว์ร้อนแรง
รู้เลยเดี๋ยวรู้เลย
ร้อนแรงจริงๆนะ
โชว์ร้อนแรง
ใช่
ครับผม
ครับผม โชว์เว็บก็ร้อนแรงเหมือนกันครับผม แต่ก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งก็ต้องรอติดตามดูครับ
อ่า ครับนี่เขาเป๊ะเขาเป๊ะมาก
นี่
นะครับผม
ลายมนต์ครับบอกเลย
แน่นอนนะครับเอาภูมิมากดีกว่าบางแนวภูมิภูมิแท็กภูมิแท็กไป
ภูมิ ภูมิเออ
แท้ก่อนเรียกว่าคู่ของเราเรียกว่าคู่หยุดเวลาดีกว่าครับ
อ่าหยุดเวลาเลย
เฮ้ย
ใช่สายตาต้องจับจ้องมาที่พวกเราเพราะว่ามันเหมือนมันเป็นอะไรที่ slow แต่ว่าความจริงอ่ะมันเป็นเวลาปกตินะแต่เราบอกแล้ว
อ่าฮะ
อืม
คู่เราคู่หยุดเวลาครับรอดู
อ่าหยุดเวลาเลย
เออมันเหมือนกับแบบความสุขเวลาแห่งความสุขมัน่จะผ่านไปแบบ
ใช
อ่า
รวดเร็ว
อย่างนั้นใช่ไหม
เออ
รวดเร็วรวดเร็ว
เออ
บอกไม่ได้ดีกว่า
อ่ะแล้วของคุณล่ะครับคุณเฮงครับ
ครับ ผมบอกเลยว่าวันนี้ผมมาทั้งโชว์เดี่ยว
โอ้ย เฮ้ย
โชว์คี่
อ่
เฮ้ย
โชว์กลุ่ม
า
เอ แปลกๆอ่ะโชว์
ไม่เราไม่มีโชว์คู่กับเขาไงแต่เรามีโชว์
อ่า
จะขี้สามขี้ห้าต้องรอลุ้น
เริ่มปวดท้องแล้วครับ
ทุกที่ครับทุกที่เรียกได้ว่าต้องขอบคุณเซนสุขพงศ์อุดมแก้วกาญจนาด้วย
ครับผม ครับผมโอ้โหเต็มยศเลยครับ
มาเต็ม
มาเต็มนะครับ
เต็มไว้ก่อนเรื่องหน้าจะได้มีอีก
อ๋อเอาฝั่งนี้บ้างในสองคนนี้นะครับผมพี่แก๊ปไพ
แก๊ปอ่ะ
อ่ะก็เป็นโชว์ที่บอกเลยว่าหนักแน่นมากดูเดือดมากครับตั้งแต่วันที่ซ้อมแล้ว
เชื่อเชื่อ
ครับ
โชว์
ก็อยากอยากให้ดูเพราะว่าทุกคนตั้งใจซ้อมมากผมก็ตั้งใจซ้อมมากเหมือนกัน
เราซ้อมเดือดมากจริงนะครับพี่แก๊ป
จริง
เพราะว่าเสื้อยืดตัวเนี้ยเปลี่ยนไปหกตัวแล้วเพราะ
ใช่
ใช่
เขาแค่หายใจ
หาย
เราจะมีรวมกลุ่มหรือว่าเราจะมี special guest มาไหมของเรา
เฮ้ย
ผมเองเลยเหรอครับ
ใช่
special guest ของโชว์ผมใช่ไหมครับ
ใช่ไม่มีไม่มี
เพราะว่า
บาเบลบาเบล
แค่โชว์ผมก็เดือดแล้ว
ใช่ใช่
มีมีครับมีมี
เออผมนี่แหละครับ special guest บอกเลยก็ได้ครับ
อ้าว
ไม่เพราะเราเรา on air ทีหลัง
แต่ว่ามีอีก
เดี๋ยวมีอีก
ใช่
มีอีก
คือไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวครับมีมีน้องๆน้องๆมาด้วยอะไรเงี้ยครับแต่เรามาดูกันลุ้นกันว่าใครเป็น special guest ในวันนี้บ้างนะครับผมรับรองว่าคือแม้แต่ special guest เราโชว์ก็จะเต็มเหมือนกันนะครับผมอ่าอย่างของผมเองผมบอกเลยผมพาไปย้อนยุคหน่อยนะครับผมกลิ่นไอผมหลายๆคนดูโชว์ผมอยู่แล้วจะยกโยกเต้นเต้นๆนะครับผมวันนี้ก็ยกโยกเต้นเต้นๆแต่อาจจะไม่ได้มาแรปเหมือนปกติอ่าประมาณนั้น
มีท่าเต้นไหมครับ
อะไรนะครับ
มีท่าเต้นไหมครับ
อุ้ยบอกรู้เลยบอกรู้เลย
ไม่ได้ไม่ได้
คำใบ้ T-Pop
เป็นกิมมิคเป็นกิมมิค
ใช่
T-Pop
คำใบ้ T-Pop
จริงจริงจริง
ป๊อป
เออประมาณนั้น
พี่สไปซ์กับลูกค่ะของเราเป็นยังไงครับ
ผมพาทุกคนไปหลับฝันดีครับเป็นโชว์ทำให้ทุกคนหลับคือดูแล้วหลับเลย
อ่า
ไม่ตื่นไม่ตื่น
นะครับนะครับ แต่ว่าสนุกทุกโชว์ครับ อยากให้ทุกคนติดตามมาจริงๆในวันนี้ครับ
ถ้าอยากโชว์ทั้งหมดทั้งมวลที่เราทุ่มเทกันมาเนี่ยจริงๆแล้วเราอาจจะได้ตอน run through ไปแล้ว
ครับ
ครับ
พอเห็นดูคร่าวๆแล้วเป็นไงบ้างครับมันแบบว่า
จึ้ง
ว่ามันมันจึ้งครับ คือจริงๆ run through ของเราอ่ะ ก็ยังไม่เต็มเท่าเดี๋ยวเราจะมาโชว์กันเต็มๆอีกครับ เพราะว่าอย่างเมื่อวานอุปกรณ์บางชิ้นยังติดตั้งไม่เสร็จเราติดตั้งเสร็จกันวันนี้ หรือว่าอย่างเมื่อวานเองแดนเซอร์เราเราแค่เป็น run through มาบางส่วน แต่วันนี้เราจะเป็นแดนเซอร์จัดเต็มครับ ซึ่งวันนี้เราจะเห็นเต็มๆไปด้วยกัน ซึ่งพวกผมก็เห็นเต็มๆกันในวันนี้ด้วย ใช่ที่ยิ่งกว่าตอน run through ครับ
แอบดูอยู่ข้างหลัง
คือวันนี้ครับใครดูเรียกว่า fan meet จบแล้ว เราจะมีเป็นแบบว่า อี พี ท้ายสุดของ The Sign กันของลางสังหรณ์กัน
Special episode
ใช่ครับผมซึ่งถ้าใครบอกว่า เอ๊ะ อยากดูอยากดูเหลือเกินทำไงดีซื้อบัตรทันนะครับ ออนไลน์ซื้อทันอยู่นะครับเข้ามาซื้อกันได้ครับ
spoil ได้ไหมพอ spoil ได้ไหม
อ่ะอยาก
นี่ไง spoil
อ่ะผมนี่แหละครับผมอีกแล้ว
นี่ไง spoil
คือ อี พี
End credit
อี พี แล้วที่เรา end credit ตอนตอนดูแบบว่าช่วงท้ายครับผมโผล่มาใช่ไหมครับ วันนี้ก็จะมาดูกันว่าผมโผล่มาทำอะไร
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะสกุณาน
พรุษ
และนี่ก็
คุณคือใคร
คุณคือใคร
อ่านะครับผม
คุยกัน
โลก
ใช่ครับ พี่น้องที่พลัดพรากได้เจอกันแล้วประมาณนั้นครับ นี่ให้เขาฝากดีกว่าคุณสองคนยังไงครับ
ผมก็วันนี้นะครับก็ฝากด้วยครับกับแฟนมีตแรกของพวกเราครับ ก็ Lost in the Jungle นะครับ กับนายพรานทั้ง เจ็ด คนบวกกับ Special Guest ด้วย ไม่ว่าจะเป็นโชว์คู่โชว์เดี่ยว รับรองว่าพวกเราซ้อมมาอย่างดี มันแน่นอนครับผม
มาให้กำลังใจพวกเราเยอะๆนะครับ วันนี้นอกจากที่มีโชว์แล้วพวกเรายังมีภารกิจเก็บรวบรวม rune stone ในท่าต่างๆ มาดูว่าแต่ละโชว์ แต่ละภารกิจของเราจะผ่านไปได้ยังไง ให้กำลังใจพวกเราเยอะๆนะครับ
ขอบคุณทุกคนมากๆครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ ต่อเลย
ดีใจมากครับ ดีใจมาก
ความรู้สึกมัน อธิบายไม่ถูกเลย ตั้งแต่ วันแรกเลยที่ มันมีโปรเจกต์นี้เกิดขึ้น จนถึงวันนี้แล้ว มันเกิดภาพนี้ขึ้น เบฟเองอะแบบ ไม่เคยคิดว่า เราจะได้รับความรักจากทุกคน เยอะขนาดนี้ มันเป็นความรู้สึกที่ อิ่มมากๆและพร้อมที่จะส่งกลับให้กับทุกคน เบฟสะดุดอยู่คำพูดหนึ่ง เวลาใครมาชมผลงานพวกเรา แล้วบอกว่า พวกเขาควรได้ ควรได้รับความรัก ควรเป็นที่รู้จัก เบฟขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมากๆที่ ผมก็ ไหวแล้วไหวแล้ว ผมพวกเราทุกคนนะครับคือเห็นความตั้งใจของทุกคน งานคอนเสิร์ต แฟนมีตครั้งนี้มัน สำคัญกับพวกเราแล้วก็สำคัญกับทุกคนมากๆขอบคุณที่ทุกคน มาขอบคุณที่ทุกคน แต่งชุด กันมา มันน่ารักมากๆเลยนะครับ พวกเราประทับใจมากๆเลย ผมรู้สึกว่าด้อมลางสังหรณ์ของพวกเราอ่ะ มันคือครอบครัวที่มันโบ๊ะบ๊ะกันสนุกมากๆนั่นแหละครับ
คิดอะไรไม่ออกไง
มันคือความสุขที่พวกเราได้อยู่ด้วยกัน มันคือความสุขที่ทุกคนให้พวกเราและมันคือความสุขที่พวกเราให้ความสุขทุกคน ขอบคุณที่จับมือกันตั้งแต่ซีรีส์เริ่มมาจนถึงทุกวันนี้ และสัญญานะว่าหลังจากนี้จะจับมือกันไปตลอด สัญญาไหมครับ สัญญาไหมครับ ขอบคุณนะครับ